ทำไมยืนลุ้นกูอีก
ยืนกดดันไง ไม่ได้รู้หรอกยืนกดดัน
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูไม่มีเวลาเตรียมเลยกูทำกี่วิชา กูทำจนเบื่อแล้วกูก็ไม่ทำ
ไม่ต้องทำนี่จบ
ดีจัง
มึงด่าไอ้ดินเลย
ไม่ต้องทำจบ
กูนี่ช่ำชองมาก เรื่องงานเนี่ย มึงด่าไอ้
เขียนสองสามตัวทิ้งเลยเฮีย
โอ้ถ้าเป็นไอ้เหี้ยแพนนะไม่เกลียดไอ้เหี้ยอะไรเลย
เออมันมาทำครัวไอ้ ไอ้เหี้ยมาตั้งแต่เช้าไปอยู่หลังห้องน้ำไอ้เหี้ยแถวก็ไม่เข้า
ไอ้แค่แม่ง นินทาเพื่อนกันไอ้แค่แม่งพวกนิสัยไม่ดี
ผมก็ไม่ดี
<laughs>
ไอ้เหี้ยยังดียังมีไอ้ออไม่ลอกไอ้เหี้ย แต่ไอ้เหี้ยแพนนี่แม่ง ไม่เอาเหี้ยอะไรเลย
มาเล้าหมู่นอนเนี่ย
โอ้
ก็บอกโรงเรียนคือบ้านหลังที่สอง
กูยังคิดอยู่เลยถ้ากูไม่คบไอ้แพทชีวิตกู
เหี้ย
จะรุ่งกว่านี้นะ
อาจจะไอ้นี่ก็ได้ แต่ นั่นแหละ
อาจจะแบบเฮ้ยสักเม็ดไหม สักเม็ดไหม โอ้ยเหี้ยแพทที่มันสุดจริงๆนะแม่ เออแล้วยังมี skill ติดตัวของมันอีก
กี่สิบตัว
skill ติดตัว skill เหลี่ยมซิกอะ skill โม้ไปเรื่อยอะ เนี่ย
ไอ้เหี้ยยัดแม่บอกว่าบ้านมี ซี วี อาร์ ของฮักสูงยังไม่เห็นเลยทุกวัน บอกกูตั้งแต่มสามอ่ะกูขึ้นปีหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยแม่งกูยังไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่เอามาโชว์เลยบอกว่าพี่ยืมพี่ยืม
เหี้ยกูเคยไปบ้านกูเคยขับผ่านบ้านนะไอ้ขายโจ๊กอยู่เลยครับ
อืมกูไปกินมาม่าฟรีอยู่เลย
กูไม่เข้าอ่ะไอ้เหี้ย
หมด <laughs> หมด
หมดมุกเลยไอ้เหี้ย
หมด หมดหมดเผาเพื่อนเนี่ย
เผาเพื่อนหมดแล้ว อืมเผาไอ้อาร์ตต่อ
<laughs> เผาเผาซีอีโอเราเนี่ย อืมจ้องต่อเลย
ขอเล่นหน่อย โอ้
อะไรมาอยู่ดิ
โอ้
นี่นะ เอาไว้
คืออะไรครับคืออะไรคืออะไร
เอาไว้ใส่เหยื่อล่อ
อ่าฮะ
เวลาปลามันว่ายมานะ
เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าอะไร
อะไรวะ
ก็เรียกว่าระเบิด
<laughs>
ก้อนระเบิด
เขาเรียกตะกร้อไอ้เหี้ย ระเบิดกัน
เนี่ยเวลาปลากินปลาก็จะอมทั้งนี่เลย
มาวะ เอามา
อมทั้ง
ป่าเหี้ยอะไรวะอมอมตะกร้อโอ้โห
อุ้ยเหยื่อเหยื่อเยอะ อมตะกร้อ
โลบอะโลบอะไอ้เหี้ย อมหมดเลยแหละ
เออมีถุงใหญ่ๆสักใบไหม
อ่ะมึงจะใช้ถุงเนี่ยถุงนะ นะ
เออ
ได้
ต้องเอาอะไรออกได้ไหม
กูเอาใบนี้ก็ได้วะ
เออเอาอะไรที่มันง่ายๆ อันนี้ไม่ใส่ขยะ
ใส่มึงอะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมัสมั่นไก่ไม่เน่าหรอก
ไม่น่ากูรู้แต่ใครอย่าแดกแค่นั้นแหละ
ใช่กูมากู
<laughs> กู กูหิวอยู่
ไม่ใช่กูประชดเนี่ยให้รีบแดก
กูกำลังพยายามกัดกัดกั้นไว้
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันเย็นหมดสปาเกตตี้กูแม่ง
ตอนนี้ย่อยหมดแล้วใช่ไหม
<laughs> มันกูดูน้ำแข็งหลอดอะ <laughs> โอ้โห เย็นชิบหาย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งลองส่องไปนู่นมีมีกี่เจ้า
โอ้โห ผมแม่งมีกลางก่อนด้วย
นะแล้วดูดูไอ้พวกที่แหกขี้ของ
ไม่มีเลย
<laughs> เอาเขานั่งเงียบเหมือนกิ๊บเลยนะ
แม่งเราของ
นั่นเร็วดูเป็นศาสตร์เราลงตัวนี้
ให้ได้อย่าให้เจอพวกมึงอีกเลยนะ
ไอ้ปลามันอาจจะแบบได้ยินเสียงพวกเราอะอุ้ยอุ้ยอะไรวะ มันงานวัดอะเสียงอะไรดังๆอู้ ปลาก็อาจจะว่ายมาเหมือนกัน
เข้าใจคิด
ปลาอาจจะชอบอะไรดังๆ อันนี้คืออะไรครับ
อาหารหมูครับ
ไอ้นี่ปะ
เออกูยังไม่กูยัง
ไอ้คุยคุยดินสอปะ
กูยังไม่ได้ลองเทสกินเลยมึงลองกินดู
ไม่กินหรอกไอ้เหี้ย นี่คือ
อ้าว
มันคุยดินสอเลยดูดิ ดูดิมันเขาเอาคุยดินสอแบบเราเราเรามาแล้วก็ให้ซื้อให้พวกเราซื้อ ให้ควายพวกมึง โอ้ยโอ้ยแค่ดินสอก็ซื้อกินแล้ว
มึงให้เกียรติตีโอเลย <laughs> มึงไม่เตรียมเหี้ยอะไรเลยแล้วมา
ไปไปมึงมึงมึง
เนี่ยสายจากชายหาดเนี่ย
มึงไปตักน้ำมาสักแค่เนี้ย
ว่าตักมาเต็มกระติกแน่ไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาแค่ประมาณเนี้ย
เนี่ยประมาณนี้ก็ได้
มึงตักมาเยอะเลยมันเทเอง
นะครับ
ไม่หมดหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
ฝึกเกียร์ทีครับมีคำคมเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับน้ำไหม
คำคมเกี่ยวกับน้ำเหรอ
อ่า
น้ำขึ้นให้รีบตัก
<laughs> น้ำไม่ขึ้นนะ
ก็ลงไป
อ๋อ อ๋อ
เออนี่แหละ
ครับมุกมีแค่เนี้ย
เฮียมึงส่งมาเร็วเกินคิดไม่ทันเว้ย
เพื่อรีบตัก
น้ำลงให้รีบลงไปตักแทน
ก็อยากรู้ว่าแม่งมาใส่รสดีจริงเหรอ
มันมีแต่สายรสดีอะไรล่ะ ใส่ทำไมให้เปลืองรสดี กลายเป็นปลา
ลำอย่างเดียว
กลายเป็นปลา
ที่อะไรหวานๆวะ
น้ำตาล
สาย
จิ้มดิ
กิน
เดี๋ยว
แต่ทำไมอะไรมึงหยิบไปเออ
โอ้โห
อ่ะมึงว่าหวานๆของอะไร
โอ้โห โอ้โห แล้วแล้วธรรมศาสตร์
ว่านขนมปังอ่ะ
ว่าขนมปังวะ
ลำปังหมด
กูเดาไม่
เหมือนว่านขนมปังเลยแบบ
กูเดาไม่ถูกว่ามันหวานอะไร
ว่านน้ำลายที่กระทบนมปังวะ
อ่ะ ใช่ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
สาย <laughs> สาย
ไอ้เหี้ยแม่ง ทำอุปกรณ์เนี่ย ทำอุปกรณ์เนี่ย
นี่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขา
ทำ
เดี๋ยวกูชาร์จไอ้เหี้ย
เขาแบ่งกันนี่ทำอุปกรณ์เนี่ย
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอน
โหจ้า
อ่ะแล้วมึงลองกินไปนี่
ห้องเพื่อนมีตั้งเยอะแยะ ให้กูกินคุยดินสอด้วย
มึงฟังว่านะ
อ่ะกินก่อน
อันเนี้ยของกูให้กูกินก่อนดีอ่ะ
เออ
อืมอ่ะลอง
เฮ้ยรถพยาบาลเข้าไม่ถึงนะบอก
ครับ
อันนี้อร่อยกว่ากัน
กูว่าไอ้สายเมื่อกี้ยังอร่อยกว่าคุยดินสออีกไอ้เหี้ย ไม่อยากจะเชื่อ
เนี่ยลองลองให้คนแดกอาหารปลา
ว่าอยู่เลยแค่ทำไม ทำไมทำไมหมาถึงไม่มากิน หมาไม่แดก เฮ้ย โอ้นี่คือขั้นตอนเฮ้ยอาร์ตทำอะไรพูดได้ดีโอ้โห
ทำใจ
บลูทูธอ่ะ
บลูทูธเอาเดี๋ยวผมจะพากเอา
อาคิอาคิผ้าอาคิผ้า
เขา เขาใส่คุยดินสอไปประมาณสัก พอๆกับทรายเลยอะแล้ว ปริมาณนะนะแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่า คิวคิว
แล้วเขาคลุกพอคลุกให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกัน
เสียงเราดังมากเลย เขาจะยิงปืนใส่เรา
เขาค่อยๆใส่น้ำนะครับคน
อืม
คลุกเคล้า แล้วก็แดก
เดี๋ยวกูจะให้มึงแดกอีกรอบ
อันนี้คราวนี้แอะ เออถ้ารถรถพยาบาลมันจะมาอย่างนี้เลยปะ คิดว่ารถ
เรือดำน้ำไม่ได้เรือพยาบาล
รถ รถตู้รถตู้แม่งทะลุมาเลย
เนี่ยทะลุออกมาไง
มันใช้ยาสีฟันอะไรคะ
<laughs>
ไม่ก็เป็นไอ้เนี่ยมีมเนี่ย มันจะเริ่มเข้มขึ้นอะไอ้มีมไอ้คนแบกลงอะตื้อตื้อตื้อ
เอาที่เอาที่มึงแต่งคอสเพลย์อะ
เออ
เขาจะคิดว่ากูดูตอนเช้าไว้เหี้ยแบบดูในป่าเลย
อืม อาจจะก่อไฟก็ได้เออ ก่อไฟบนปากอะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
<laughs> อะไรวะ
อ๋อนึกว่าจะเทใส่
เทใส่มันก็เร็วดิ
อุปกรณ์กูเสร็จแล้ว
เอาเอาแค่แบบไม่ต้องเปียกมาก เอาแค่แบบ
ปั่นได้
หมาดๆเออปั่นได้
การได้ใส่หัวเชื้อไหมแบบนมแมวอะไรพวกนี้
มีนมแมวด้วยไอ้เหี้ย เป็นยังไงมึงรีดยังไงว่านมแมวอะ
มันหอมด้วย
นมแม่งมีอยู่
นี่ขนมปังใส่เอ้ยอย่าใส่น้ำเดี๋ยวปลาไม่แดก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
คน
คนยังไม่แดก
เมื่อกี้
คนจะไม่แดง
อ๋อ
นี่เราก็ทำมา
ขายเป็นโฟม
เกือบจะชั่วโมงแล้ว
ลองลืมไม่โฟมที่ใส่
มาสัมพันธ์ไก่ กลายเป็นแบบ
เดี๋ยวนะ
เหมือนที่เขาทิ้งข้างทาง
คือ คือไส้เดือนมากันเยอะเลย
เอาไส้เดือนมาดิเอาไส้เดือนมา
อ่าแล้วเรา
แต่ไม่ได้เอาเบ็ดเรามา
มานั่งไก่
กลับไปเอามากิน
โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วไส้เดือน
โอ้
ว่าจะถึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไส้เดือนแข็งเลยตัวนี้แข็งเลย กูก็
เมื่อเด็กเกียนมาตกปลา
กูก็วางตรงดีๆแล้วนะแม่ง
ใครเยี่ยวใส่มือ
เฮ้ยอย่าจับนะ เดี๋ยวมันดูด
ตามยิงอยู่
กูยังไม่ทันพูดอะไรเลย
โอ้ อ๋ออ่อยใช่ไหม
มาตรฐาน
นี่ครับระเบิด เป็นระเบิดระหว่างคุยดินสอกับสาย
ผมใส่ ใส่เม็ดหนึ่ง
แล้วมันแล้วมันหมดทุกที
เวียงไป
ดูตอนเวียงกัน
ไปตกเขาอีกฟาก
โอ้เลยไปลงที่เขานั่งนู่นอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยยืน
<laughs>
โอ้ย
ปลาโยนกลับ โดนหัว
ฝ่ายโยนกลับบางทีอาจจะเนี่ย ทุย ไม่แดกเว้ย
เส้นข้างบนรถยนต์วิ่งได้
ก็วิ่งในป่านะ
รถเก่งจะเข้ามานี่ได้เลย
อืม
รถปีนต้นไม้
มันมีระบบ
นวัตกรรมใหม่
เออระบบบินได้
บอกแล้วให้ตื่นตั้งแต่ตีสี่
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมีเฮียอะไรต่อขับไปก่อน มันเป็น signature พวกเรา
เหรอ
อืม
เฮ้ยชิบหายละลูกปืนมาแน่เลยเฮีย
มาแล้วเว้ย
ให้มา
ตุ๊ดูดูตุ๊ดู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 
โอ้เหี้ยหมากู
โอ้
<laughs>
กูหลบรถกูกัน รู้สึกว่าเกะกะทางเดิน
มันจะไปได้เหรอวะ เขาจอดใจเย็นเขาจอด
เรื่องเขา จอดมา มันเกะกะทางเรา
นู่นนะกอด เกาะนู่นนะ ไอ้นั่นคุณถืออะไรนะ
ไม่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  อันนี้เป็นการ อันนี้คือนกหวีด
อ่ะ ต่อดิ
นี่คือนกหวีดนะครับ ไม่เอาครับรังเกียจ
อยากลองอยู่ไม่ใช่เหรอ
โควิด โควิดกำลังมาแรง
นกหวีด
อันนี้เป็นนกหวีดจากนวัตกรรมใหม่ที่ตำรวจทางการเขา ใช้กันนะ
ไอ้เหี้ยวันนั้นกูไปซื้อน้ำยาตำรวจเดินเข้าไปซื้อ หลบทางให้กูเดินซะด้วยไอ้เหี้ยหัวเกรียนเลยครับ
ตำรวจเรืออะไรวะ
ตำรวจสายตรวจต่อก็ไม่รู้
กูว่า
บนท้ายหนีนี้
เป็นเนรดินี่นี่ใส่ชุดรอดอ พี่ไม่มีกิจนิมนต์
วาบหน้าทุกคน
อ้าว มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูเนี่ย ไม่เชื่อ แล้วกูก็ลบหลู่
มันมีผัวผัวเมียคู่นึงเลย
ถึงแล้ว
อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงมันอยากเลี้ยงแบบนกมากเลยมันอยู่ด้วยกันมันเหงาอยากอยากได้นกแบบที่แบบ พูดเก่งๆนะนกแก้วอ่ะอยากเลี้ยงนกแก้วก็เลยไปร้านขายนก ไปถึงเจอนกคู่หนึ่ง พูดเก่งมากสวัสดีครับสวัสดีครับ แบบพูดเก่งจัด เนี่ยเจ้าของร้านอ่ะก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าคุณจะซื้ออ่ะ คุณซื้อไปเป็นคู่นะมันถึงจะพูด ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วไอ้เหี้ยเจ้าคนที่จะไปซื้ออ่ะมันก็บอกว่าไอ้เหี้ยเป็นการตลาดมันแน่เลยมันบังคับให้กูซื้อสองตัว
อืม
มันก็เลยซื้อไปตัวเดียวตัวที่พูดเก่งแหละตัวผู้เลย
อืม
ไปถึง ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งไม่พูดเลย
อ้าวทำไมครับ
มันก็เลยกลับมาไอ้นี่มันมันอยู่เป็นคู่ไงมันถึงจะพูดไงมันก็เลยมาโวยวายที่ร้านเฮ้ยเหี้ยเนี่ยนกซื้อไปแม่งไม่ร้องเลย ไม่ไม่ร้องเอ้ยไม่พูดเลยมันก็ผมก็บอกคุณแล้วให้ซื้อไปเป็นคู่เนี่ยตัวเมีย
อืม
มันก็เลยซื้อตัวเมียไปมันก็เลยเชื่อใช่ไหมล่ะ สักพัก มันไม่ได้เจอกันนานเลยนกมันรักกันใช่ไหม
อืม
ปี้ตายเหี้ยตัวผู้อะปี้ตาย
อ่า
ไอ้เหี้ยเจ้าของร้านอะก็เลยเดินเอ้ยไอ้ไอ้เจ้าของนกอะก็เลยบอกว่าเนี่ยทำไงดีไอ้เหี้ยเอาไปมันก็ปี้ตายแล้วมันเลยอืมไม่ได้แล้วไม่พูดแล้ว เอาไปแม่งไม่พูดปี้อย่างเดียวเอาอีกาอีแร้งไปปี้หมดปี้ตายหมด
อ่า
เหี้ยเจ้าของมันก็เลยเจ้าของร้านก็เลยแนะนำเอางี้ โกนหัวแม่งเลยโกนหัวนก นกแก้วอะ
อืม
คราวเนี้ยโกนหัวปุ๊บมันก็ไม่พูดอีก ไม่พูดเลย
อืม
แล้วผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งมันเริ่มพูดแล้ว
อ่าฮะ
ว่ามันมันเห็นคนหน้าบ้านไงแล้วประมาณมีเช้าวันหนึ่ง พระเดินมา เดินมาบิณฑบาตหัวเมียก็มาใส่บาตรพระหัวโล้นอ่ะก็เลยว่าไอ้เหี้ยนี่เงียนเหมือนกูเลย หัวล้านไง
ไอ้อาร์ตโดดน้ำ
ไอ้อาร์ตโดดแล้ว ไม่อยู่แล้ว
เพื่อ
กูว่า
พี่วางนาน เพื่อ
อันนี้เดี๋ยวใส่สาวเนี่ยกูกูลง